nithaninlife เล่าชีวิตในนิทาน
ว่ากันว่าทุกการเดินทางที่ยิ่งใหญ่เนี่ยมันเริ่มจากก้าวเล็ก ๆ ใช่ไหมครับ
ใช่
แต่สำหรับพญาวานรในตำนานที่เราจะมาเจาะลึกกันวันนี้เอ่อการเดินทางของเขาเริ่มต้นจากการระเบิดออกมาจากก้อนหินเลย
โอ้โห เปิดมาก็อลังการเลยนะคะ
ใช่ครับ เรากำลังพูดถึงเห้งเจีย หรือที่หลายคนอาจจะคุ้นกว่าในชื่อซุนหงอคง ตัวละครเอกสุดเท่จากวรรณกรรมอมตะเรื่องไซอิ๋วนี่เองครับ
ค่ะ เป็นตัวละครที่มีสีสัน มีพลัง แล้วก็ อืม มีความซับซ้อนในตัวเองอย่างไม่น่าเชื่อเลยนะคะ จากลิงหินธรรมดาธรรมดาก้าวไปสู่การท้าทายอำนาจสวรรค์ จนถึงการเดินทางไถ่บาปครั้งสำคัญ เรื่องราวของเขานี่มันสะท้อนอะไรหลาย ๆ อย่างจริง ๆ ค่ะ
นั่นสิครับ การเจาะลึกของเราครั้งนี้เนี่ยจะมาไปสำรวจตั้งแต่กำเนิดที่แบบพิสดารมากๆ พลังที่ได้มาจนแทบจะล้นเกิน การอาละวาดครั้งใหญ่ที่สะเทือนไปทั้ง สาม โลกเลย
ใช่ใช่แล้วก็การถูกสยบ แล้วก็การเดินทางครั้งใหม่ที่เปลี่ยนชีวิตเขาไปตลอดกาลเลยนะคะ
ครับ เราจะดูกันว่าเบื้องหลังความเก่งกาจความเกเรอันนั้นนะมันมีความหมายเชิงสัญลักษณ์อะไรซ่อนอยู่บ้าง แล้วก็ที่สำคัญเลยคือ มีบทเรียนอะไรที่เราๆโดยเฉพาะคนที่กำลังเอ่อโลดแล่นอยู่ในช่วงวัย สามสิบถึงสี่สิบ เนี่ย สามารถหยิบมาใช้ในชีวิตจริงได้บ้าง
น่าสนใจมากค่ะ งั้นเราย้อนกลับไปที่จุดเริ่มต้นกันเลยดีกว่า ที่ภูเขาฮัวกัวซาน
เขาเนี่ยไม่ได้เกิดแบบธรรมดาธรรมดาเลยใช่ไหมครับ เหมือนกับว่าเอ่อเกิดจากศิลาวิเศษที่ดูดซับพลังฟ้าดินมาเป็นพันๆปี
ถูกต้องค่ะ คืออยู่ๆวันหนึ่งหินก้อนนั้นก็แตกโผล่ออกมา กลายเป็นลิงหินตัวหนึ่งที่มีแววตาฉลาดเฉลียว แล้วก็พละกำลังไม่ธรรมดาตั้งแต่เกิดเลยทีเดียว
อ๋อ เกิดมาก็มีแววเลย
ใช่ค่ะ เขาใช้เวลาไม่นานเลยก็ชนะใจลิงตัวอื่น ๆ ในฝูงได้ แล้วก็ได้รับการสถาปนาขึ้นเป็นผู้นำ ได้ฉายาแรกในชีวิตว่า มุ้ยเกาออง หรือพญาวานรโสภานั่นเองค่ะ
มุ้ยเก่าอ๋อง ฟังดูเหมือนชีวิตกำลังจะดีเลยนะครับ มีความสุขในอาณาจักรลิงของตัวเอง แต่แล้วอะไรคือจุดเปลี่ยนล่ะครับ ที่ทำให้เขาคิดจะออกจากวิถีชีวิตเดิมๆแบบนั้น
ความตายค่ะ วันหนึ่งเขาเห็นลิงแก่ในฝูงตายไปต่อหน้าต่อตาเลย มันทำให้เขาฉุกคิดขึ้นมาว่า เอ๊ะ ต่อให้เป็นถึงพญาวานรก็หนีความไม่เที่ยงไม่พ้นหรอ
โอ้ การตระหนักรู้เรื่องความตาย
ค่ะ ความคิดเนี้ยแหละค่ะที่ผลักดันให้เขาออกเดินทางครั้งแรก เพื่อแสวงหาวิชาที่จะทำให้เป็นอมตะให้ได้
การเดินทางเพื่อเอาชนะความตาย ฟังดูทะเยอทะยานตั้งแต่ต้นเลยนะ และเขาไปเจอใครครับถึงได้วิชามา
เขาเดินทางเสาะหาอาจารย์ไปเรื่อยๆ ค่ะ จนไปพบกับปรมาจารย์เซนท่านหนึ่ง นามว่าโพเถโจซือ หรือที่รู้จักกันในนามพระสุภูติ
อ้าพระสุภูติ
ใช่ค่ะ ซึ่งท่านเป็นผู้ที่มองเห็นศักยภาพในตัวลิงตนนี้ แล้วก็รับเป็นศิษย์พร้อมกับตั้งชื่อให้ใหม่ว่าซุนหงอคง
ชื่อซุนหงอคงนี่สำคัญมากเลยใช่ไหมครับ เห็นว่ามีความหมายลึกซึ้ง
มีความหมายลึกซึ้งมาก ๆ ค่ะ แปลว่าผู้ตื่นรู้ในความว่าง เหมือนกับว่าอาจารย์มองเห็นธรรมชาติที่แท้จริง หรือพุทธภาวะที่ซ่อนอยู่ในตัวศิษย์แม้ว่าตอนนั้นจะยังเต็มไปด้วยความไม่รู้ก็ตามนะคะ
ครับผม
แล้วที่นี่เองค่ะที่หงอคงได้เรียนวิชาสำคัญสำคัญที่กลายเป็นเหมือนเครื่องหมายการค้าของเขาไปเลย
วิชา เจ็ดสิบสอง แปลงกับตีลังกาเมฆนี่เองสินะครับ สุดยอดวิชาเลย
ใช่เลยค่ะ วิชาแปลงกาย เจ็ดสิบสอง อย่างทำให้เขากลายเป็นอะไรก็ได้ตามใจนึกเลย ส่วนเมฆวิเศษหรือจินโตหวิน ก็ทำให้เขาตีลังกาครั้งเดียวไปได้ไกลถึง หนึ่งแสนแปดพัน ลี่
โอ้โห ไกลมาก กี่กิโลเมตรนะครับ
ประมาณ ห้าหมื่นสี่พัน กิโลเมตรค่ะ เร็วชนิดที่ตามมนุษย์เรามองไม่ทันเลย
สุดยอด
ยังไม่รวมถึงวิชายืดหดตัวหรือว่าถอนขนตัวเองออกมาเสกเป็นร่างแยกหรือเป็นสิ่งของต่างๆ ได้อีกนับไม่ถ้วนเลยค่ะ
พอได้พลังระดับนี้มาไว้ในมือ มันก็เอ่อเหมือนดาบสองคมเลยนะครับ คือแทนที่จะตื่นรู้ตามชื่อ กลับกลายเป็นความลำพองใจแทนซะงั้น
ถูกเพ่งเลยค่ะ พอสำเร็จวิชาปุ๊บหงอคงก็กลับมาที่เขาหัวกว่าซานด้วยความฮึกเหิมสุดๆ เริ่มรู้สึกว่าตัวเองนี่เก่งกาจเหนือใครไม่มีใครเทียบได้แล้ว
ครับ
ความคิดนี้เองค่ะที่นำไปสู่การอาละวาดครั้งใหญ่ เขาบุกไปถึงวังพญามังกรใต้ทะเลเลย เพื่อไปหาอาวุธที่มันแบบคู่ควรกับตัวเอง
อาวุธที่ว่านี่ก็คือ กระบองทองในตำนานนั่นเอง
ใช่ค่ะ กระบองรูอี้จินกูปั้ง ที่จริงเดิมทีมันเป็นแค่เสาเหล็กที่ใช้ปักวัดระดับน้ำทะเลเองนะคะ แต่หัวโคงเห็นว่ามันมีพลังวิเศษสามารถยืดได้หดได้ตามใจนึกเลย
หนักมากด้วยใช่ไหมครับ
หนักมหาศาลค่ะ ประมาณ แปดพัน กว่ากิโลกรัม แต่พอหดเล็กสุดๆ ก็เก็บไว้ในรูหูได้สบายๆเลย
โห เก็บในหูได้เลยเหรอครับเนี่ย
ค่ะ เขาเลยขอยืมมาเป็นอาวุธประจำกายซะเลย
<laughs> ใช้คำว่าขอยืมได้นุ่มนวลมากครับ <laughs> แต่จริงๆ คือไปแย่งเขามาเลยใช่ไหมครับ แล้วเรื่องก็บานปลายไปถึงสวรรค์
บานปลายใหญ่โตเลยค่ะ ความเก่งกาจบวกกับความไม่พอใจที่ถูกพวกเทพยดาบนสวรรค์ดูแคลนเอาไว้ทำให้เขาบุกขึ้นสวรรค์ไปท้าทายอำนาจของเง็กเซียนฮ่องเต้เลย
แล้วกองทัพสวรรค์ล่ะครับ เอาไม่อยู่เหรอ
เอาไม่อยู่ค่ะ กองทัพสวรรค์นับแสน หรือเทพองค์ไหนๆก็ต้านทานเขาไม่ได้เลย
แต่เหมือนตอนแรก สวรรค์พยายามจะประนีประนอมด้วยการมอบตำแหน่งให้ใช่ไหมครับ ตำแหน่งอะไรนะ เป็กเบอร์
ปี้หมาเวิร์นค่ะ
อ๋อ พี่หมาเวิร์น
ค่ะ เป็นตำแหน่งคนเลี้ยงม้าบนสวรรค์ ซึ่งหงอคงมารู้ทีหลังว่าเป็นตำแหน่งที่ต่ำต้อยมากๆ
อ้าว อย่างนั้นก็
พอรู้ความจริงเท่านั้นล่ะค่ะ ยิ่งโกรธเป็นฟืนเป็นไฟเลย กลับไปที่เขาหัวกัวซาน ตั้งตัวเองเป็นใหญ่ ประกาศศักดาด้วยชื่อใหม่ว่า ฉีเทียนต้อเซิน
ฉีเทียนต้าเซินมหาเทพผู้ยิ่งใหญ่เสมอฟ้าดิน โอ้โห ชื่อบ่งบอกถึงอีโก้ที่พุ่งทะยานสุดๆ เลยนะครับเนี่ย
ที่สุดของที่สุดเลยค่ะ แถมยังเหิมเกริมถึงขั้นแอบเข้าไปในสวนท้อสวรรค์ ขโมยกินลูกท้อวิเศษที่ทำให้เป็นอมตะ
ลูกท้อในตำนาน
ใช่ค่ะ แล้วยังขโมยเหล้าทิพย์ในงานเลี้ยงของพระนางซีหวังหมู่ แล้วยังบุกไปโรงปรุงยาของไทเสียงเหล่ากุล กินยาอายุวัฒนะเข้าไปอีกเพียบเลย
โอ้โห ทำซะขนาดนั้น
ว่ากันว่าทั้งหมดนี้ทำให้เขามีสถานะความเป็นอมตะซ้อนทับกันถึง เจ็ด ชั้นเลยนะคะ
คงกระพันคูณเจ็ดเข้าไปอีก ตายยากสุดๆ แล้วใครจะหยุดความบ้าคลั่งนี้ได้ล่ะครับทีนี้ ต้องระดับไหนมาปราบ
ร้อนถึงพระองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า หรือที่ในเรื่องเรียกว่าพระยูไลต้องเสด็จมาโปรดด้วยพระองค์เองเลยค่ะ
พระยุไล
ใช่ค่ะ คงคงที่มั่นใจในความเร็วของตัวเองมากๆ คิดว่าตีลังกาหนีไปสุดขอบจักรวาลได้สบายๆ กลับพบว่าตัวเองยังอยู่ในฝ่าพระหัตถ์ของพระยูไลเท่านั้นเอง
ฉากคลาสสิกเลย
ที่เขียนชื่อไว้บนนิ้วมือนั่นใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
พยายามจะหนีเท่าไหร่ก็หนีไม่พ้นอำนาจที่เหนือกว่าจริงๆ
แล้วผลของการท้าทายอำนาจสูงสุดครั้งนั้นคืออะไรครับ
คือเขาถูกพระยูไลใช้อิทธิฤทธิ์สะกดไว้ใต้ภูเขาห้าธาตุหรือภูเขาห้านิ้ว เป็นการลงโทษแล้วก็ให้เวลาสำนึกผิด นานถึง ห้าร้อย ปีค่ะ
โหยห้าร้อยปีใต้ภูเขา เป็นบทเรียนราคาแพงมากจริง ๆ แต่ก็น่าจะเป็นจุดเริ่มต้นของการเดินทางครั้งสำคัญที่สุดในชีวิตเขาด้วยใช่ไหมครับ
ถูกต้องเลยค่ะ การถูกจองจำคือจุดตกต่ำที่สุด แต่ก็เป็นเงื่อนไขสู่การหลุดพ้นเหมือนกัน เขาต้องรอคอยพระภิกษุรูปหนึ่ง ซึ่งก็คือพระถังซัมจั๋ง
อาจารย์ของเขาในเวลาต่อมา
ค่ะ พระถังซัมจั๋งกำลังจะเดินทางไปอัญเชิญพระไตรปิฎกที่ชมพูทวีป หรืออินเดียในปัจจุบัน เมื่อพระถังซัมจั๋งผ่านมาแล้วก็ปลดปล่อยเขา หงคงก็ต้องยอมเป็นศิษย์รับใช้แล้วก็คุ้มครองพระอาจารย์ตลอดการเดินทางครั้งนี้
และตรงนี้เองที่เขาได้ชื่อที่คนไทยเราคุ้นเคยกันที่สุดก็คือ เห้งเจีย
ใช่ค่ะ พระถังซัมจั๋งตั้งชื่อให้ใหม่ว่าเห้งเจีย ซึ่งแปลว่าผู้บำเพ็ญเพียรหรือนักเดินทาง
อืม
เป็นในว่าชีวิตบทใหม่ของเขา คือการปฏิบัติธรรมผ่านการเดินทางอันยาวไกลนี้นี่เอง
แต่แน่นอนว่านิสัยเดิมๆที่ติดตัวมา ห้าร้อย ปี เหมือนคงไม่ได้หายไปง่ายๆนะครับ ความพยศ ความดื้อรั้นใจร้อนอะไรพวกนี้
ไม่หายง่ายๆเลยค่ะ ทำให้พระโพธิสัตว์กวนอิมต้องมอบมงคลรัดเกล้า หรือห่วงทองคำให้พระถังซัมจั๋งไว้
อ๋อ ไอห่วงที่อยู่บนหัว
ใช่ค่ะ มันคือเครื่องมือควบคุม เหมือนเป็นเบรกฉุกเฉินเลย เมื่อไหร่ที่เห้งเจียออกนอกลู่นอกทาง หรือว่าไม่เชื่อฟัง พระถังก็จะสวดคาถา ทำให้ห่วงรัดศีรษะจนปวดทรมาน เป็นการเตือนสติค่ะ
เหมือนเป็นกุศโลบายให้ปัญญากับศรัทธาต้องไปด้วยกันควบคุมกันไปนะครับ ทีนี้บทบาทหลักของเห้งเจียในการเดินทางครั้งนี้คืออะไรครับ นอกจากเป็นลูกศิษย์แล้ว
เขาคือองครักษ์มือหนึ่งเลยค่ะ ด้วยพลังทั้งหมดที่เขามี ทั้งความแข็งแรง ความเร็ว เวทมนต์แปลงกายกระบองคู่ใจ
แล้วก็ดวงตาพิเศษด้วยใช่ไหมครับ ที่มองทะลุการปลอมแปลงของปีศาจได้
ใช่ค่ะ ดวงตาหุยเหงี่ยมกิมจิน หรือดวงตาไฟม่านทอง เขามีหน้าที่ปราบปรามเหล่ามารปีศาจแล้วก็อุปสรรคทั้งปวงที่มาขัดขวางการเดินทางไปเอาพระไตรปิฎก ซึ่งการต่อสู้เหล่านี้จริง ๆ แล้วมันก็คือการต่อสู้กับกิเลสในใจตัวเองไปพร้อมๆกันด้วยนะคะ
ฟังดูแล้วพลังของเห้งเจียมันน่าทึ่งจริง ๆ นะครับ คือไหนจะแข็งแรงขนาดแบกภูเขาวิ่งได้ ตีลังกาข้ามทวีปได้เลย แปลงร่างได้สารพัด ถอนขนมาเสกของได้อีก ดวงตาก็มองทะลุทุกอย่าง อาวุธก็สุดยอด
ครบเครื่องมาก ๆ ค่ะ แต่จุดที่น่าสนใจมาก ๆ เลยก็คือ พลังมหาศาลเหล่านั้น ในช่วงแรกมันถูกใช้ไปในทางที่สร้างความเดือดร้อน เพราะอัตตา เพราะความลำพองใจใช่ไหมคะ
ครับผม
แต่พอมาอยู่ในการเดินทางครั้งนี้ ภายใต้เป้าหมายที่สูงกว่า แล้วก็การชี้นำของพระถังซัมจั๋งพลังเดียวกันนั้น กลับกลายเป็นเครื่องมือสร้างคุณูปการ ปกป้องธรรมะไปได้
เนี่ยแหละครับ จุดที่เราอยากจะขยี้กันต่อว่า ตัวละครนี้มันสะท้อนอะไรได้บ้าง มีการตีความในเชิงสัญลักษณ์ยังไงบ้างครับ เริ่มจากมุมมองพุทธศาสนาที่ดูจะชัดเจนที่สุดก่อนเลย
ได้ค่ะ ในมุมมองพุทธศาสนาเนี่ย การเดินทางไปชมพูทวีป ก็เปรียบเหมือนกับการเดินทางสู่การหลุดพ้น หรือนิพพานนั่นเองค่ะ ตัวละครหลักแต่ละตัวก็แทนองค์ประกอบสำคัญในการปฏิบัติธรรม
แล้วเห้งเจียหรือซุนหงอคงแทนอะไรครับ
เห้งเจียหรือซุนหงอคงเนี่ยแทนปัญญาหรือ wisdom ค่ะ
ปัญญาที่ว่องไว ฉลาด รู้ทัน แต่ก็ซุกซนเหมือนลิงอย่างนั้นหรอครับ
ใช่เลยค่ะ เป็นปัญญาที่รู้เท่าทันกิเลสหรือปีศาจ แต่ถ้าไม่มีศีลธรรมอย่างมงคลลัดเกล้า หรือศรัทธาอย่างพระถังซัมจั๋งคอยควบคุมเนี่ย ปัญญานั้นก็อาจจะฟุ้งซ่านเตลิดเปิดเปิงสร้างปัญหาได้เหมือนกัน
อ๋อ เข้าใจเลย
ความขัดแย้งที่เราเห็นบ่อยๆ ระหว่างเห้งเจียกับพระถังซัมจั๋งซึ่งท่านแทนศรัทธาที่บางครั้งก็ซื่อมากจนเกินไปเนี่ย มันสะท้อนความจริงที่ว่า ทั้งปัญญาและศรัทธาต้องทำงานควบคู่กันไป ขาดอย่างใดอย่างหนึ่งไม่ได้ค่ะ
น่าสนใจมาก แล้วตัวละครอื่นๆล่ะครับ มาเสริมในส่วนไหน อย่างตือโปยกาย ซัวเจ๋ง แล้วก็ม้าขาว
ตือโป๊ยกายก็จะแทนศีลหรือ morality ค่ะ ที่แม้จะยังหย่อนหย่อนยันย่านบ้าง อยากกิน อยากสบาย แต่ก็พยายามจะรักษาไว้
ครับ หัวเราะเบาๆ
ส่วนซัวเจ๋งก็แทนสมาธิหรือ concentration ความแน่วแน่มั่นคง ความเงียบขรึม และม้าขาวซึ่งเดิมเป็นองค์ชายมังกร ก็แทนวิริยะหรือ effort คือความเพียรที่ไม่ย่อท้อในการเดินทางค่ะ
ครบองค์ประกอบเลย ปัญญาศรัทธาศีล สมาธิ วิริยะ
ใช่ค่ะ ทั้งหมดนี้ต้องรวมพลังกันถึงจะไปถึงจุดหมายได้
พอไปถึงจุดหมาย บรรลุธรรมแล้ว เห้งเจียก็ได้ชื่อใหม่เป็น โตจันเชิงโฝ หรือที่คนไทยเรียกกันบ่อยๆว่า ไต่เสียฮุกโจ้ ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ โตจันเชิงโฝ แปลตรงๆก็คือ ยุทธวิชัยพุทธะ หรือพระพุทธเจ้าผู้ได้ชัยชนะจากการต่อสู้ ซึ่งก็คือการต่อสู้กับกิเลสในใจตนเองนั่นแหละค่ะ ส่วนไตเสียฮุกโจ้ก็คือ มหาปราชญ์พุทธะ บ่งบอกถึงการบรรลุธรรมขั้นสูงสุดแล้ว
โอ้โห ฟังแล้วขนลุกเลยครับ มันลึกซึ้งกว่าที่คิดไว้เยอะเลย แล้วมีมุมมองอื่นอีกไหมครับ เห็นว่ามีการตีความในเชิงเต่าด้วย
มีค่ะ มีบทความวิชาการที่มองว่าเห้งเจียเป็นตัวแทนของเสวียน ในปรัชญาเต๋า
เสวียนคืออะไรครับ
มันหมายถึงพลังปัญญาญาณ ความคิดสร้างสรรค์อันลึกล้ำ หรือ creative intelligence นะคะ ที่มันอยู่กึ่งกลางระหว่างจิตว่าง ซึ่งแทนโดยพระถังซัมจั๋งผู้มีเมตตาแต่บางทีก็อ่อนต่อโลก กับจิตปรุงแต่ง หรือโลกแห่งความคิด เหตุผลและอัตตาตัวตน
แล้วเสวียนในตัวเห้งเจียแสดงออกมายังไงครับ ในมุมมองนี้
ก็คือความฉลาดแบบพลิกแพลง มองทะลุเปลือกนอกไปเห็นแก่นแท้ได้ แต่ในขณะเดียวกันก็ถูกขับเคลื่อนด้วยความปรารถนาอย่างรุนแรงมากๆ อยากเด่น อยากดัง อยากเป็นที่ยอมรับ
ก็คือตอนที่ตั้งชื่อตัวเองว่าฉี่เทียนต้าเส้นนั่นแหละเนาะ
ใช่เลยค่ะ มีความเป็นขบถ ไม่ชอบอยู่ในกรอบ แต่ก็อาจจะขาดความเห็นอกเห็นใจไปบ้าง เพราะต้นกำเนิดมาจากหินที่มันแบบว่า ไร้หัวใจอะนะคะ
แล้วมุมมองนี้อธิบายความสัมพันธ์กับพระถังซัมจั๋งยังไงครับ
เขามองว่าปัญญายาณหรือเสวียนที่ทรงพลังแบบเห้งเจียเนี่ย ถ้าขาดจิตว่างและความเมตตาแบบพระถังคอยนำทาง มันก็จะถูกอัตตาและความปรารถนาครอบงำจนหลงทางได้ง่าย ๆ ค่ะ
ครับ
ในทางกลับกันจิตว่างอย่างเดียว ถ้าขาดปัญญาที่แหลมคมมาช่วยมองเกม ก็อาจจะถูกหลอกหรือตัดสินใจพลาดได้ง่าย ๆ เหมือนกันค่ะ สรุปคือต้องไปด้วยกันถึงจะสมบูรณ์
โห ยิ่งฟังยิ่งลึกซึ้ง ไม่ใช่แค่เรื่องลิงผจญภัยปราบปีศาจธรรมดาเลยจริง ๆ นะครับเนี่ย แล้วในทางประวัติศาสตร์หรือสังคมล่ะครับ พอจะมีนัยยะอะไรซ่อนอยู่บ้างไหม
ก็มีการตั้งข้อสังเกตกันนะคะว่า การที่เห้งเจียกล้าท้าทายอำนาจสวรรค์เนี่ยอาจจะสะท้อนทัศนคติต่อต้านชนชั้นปกครอง หรือระบบศักดินาในยุคสมัยที่เขียนเรื่องนี้ขึ้น คือช่วงราชวงศ์หมิง
อ๋อ เป็นไปได้
ส่วนที่มาของตัวละครก็มีการสันนิษฐานว่าอาจจะได้แรงบันดาลใจมาจากบุคคลจริง ๆ เช่นพระภิกษุชื่ออูคงในสมัยถังที่เคยไปอินเดียเหมือนกัน หรืออาจจะมาจากศิษย์คนแรกจริง ๆ ของพระถังซัมจั๋งที่เป็นชาวต่างชาติ แล้วก็เคยคิดร้ายต่อท่านในตอนแรกก่อนจะกลับตัวกลับใจนะคะ
น่าสนใจครับ แล้วความโด่งดังขนาดนี้ทำให้เห้งเจียได้เป็นแค่ตัวละครในวรรณกรรม แต่กลายเป็นเทพเจ้าที่คนกราบไหว้บูชาด้วยใช่ไหมครับ ในนามเจ้าพ่อเห้งเจีย หรืออากงเห้งเจียที่เราเรียกกัน
ใช่เลยค่ะ โดยเฉพาะในหมู่คนจีนทางใต้อย่างฮกเกี้ยน แต้จิ๋ว แล้วก็ชาวจีนพ้นทะเลในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ รวมถึงในไทยเราด้วยนะคะ คืออาจจะมีความเชื่อเรื่องการบูชาลิงอยู่เดิมบ้าง พอเรื่องไซอิ๋วโด่งดังมากๆ ก็ยิ่งผสานความเชื่อนี้เข้ากับบารมีของไต่เซี่ยฮุกโจ้
คนก็เลยนิยมไปขอพรท่าน
ค่ะ นิยมไปขอพรเรื่องสติปัญญาไหวพริบ ความกล้าหาญ การแก้ปัญหาอุปสรรคต่างๆ โดยเฉพาะทางธุรกิจ ให้ท่านช่วยปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายเหมือนที่ท่านเคยคุ้มครองพระถังซัมจั๋งในการเดินทางนั่นแหละค่ะ
ของไหว้ก็เลยมักจะเป็นผลไม้ที่ลิงชอบอย่างลูกท้อ กล้วย ถั่วลิสงอะไรแบบนี้
ประมาณนั้นเลยค่ะ ส่วนที่บางทีเราได้ยินว่ามีเห้งเจีย เจ็ดสิบสอง ปาง อันนั้นจริง ๆ หมายถึงความสามารถในการแปลงกาย เจ็ดสิบสอง ร่างของท่านนะคะ ไม่ใช่ว่ามีท่าน เจ็ดสิบสอง องค์นะคะ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ คือแปลงได้ เจ็ดสิบสอง แบบ ไม่ใช่มี เจ็ดสิบสอง องค์ โอเคครับ แล้วอิทธิพลของเห้งเจียยังแผ่ขยายไปในวัฒนธรรมร่วมสมัยเยอะมากเลยนะครับ ทั้งหนังการ์ตูน เกม
เรียกว่าอมตะของจริงเลยค่ะ หนังนี่นับไม่ถ้วนเลย ดาราดังๆ ผลัดกันมารับบท ทั้งโจซิงฉือ ดอนนี่เยน เอ็ดดี้เผิงอะไรแบบนี้
ใช่ใช่
การ์ตูนระดับโลกอย่าง Dragon Ball นี่คือได้แรงบันดาลใจเต็มๆจากซุนโหงวคงเลยนะคะ ชื่อซงโกคูก็คือการอ่านชื่อซุนโหงวคงในภาษาญี่ปุ่นนั่นเอง
อ๋อ เพิ่งรู้เลยนะเนี่ย
ค่ะ หรือเกมฟอร์มยักษ์ที่คนกำลังรอคอยกันอย่าง Black Myth Wukong ก็กำลังจะมาแล้วค่ะ
สุดยอดมากครับ ทีนี้มาถึงคำถามสำคัญที่ผมว่าน่ากระโดนใจหลาย ๆ คน อะไรคือแก่นหรือบทเรียนที่เรา โดยเฉพาะคนในวัย สามสิบสี่สิบ ที่อาจจะกำลังสร้างชีวิต สร้างเนื้อสามตัว หรือบางที่อาจจะกำลังรู้สึกหลงทาง สับสน หรือเผชิญความท้าทายใหญ่ ๆ ในชีวิต สามารถเรียนรู้ได้จากการเดินทางอันยาวนานของเห้งเจียครับ
อืม ประเด็นแรกเลยที่คิดว่ากระแทกใจมากๆนะคะ คือเรื่องการจัดการกับอัตตาแล้วก็ความทะเยอทะยานค่ะ
โอ้โห เรื่องนี้สำคัญเลย
ใช่ค่ะ ชีวิตของเห้งเจียคือเหมือนเป็น masterclass เรื่องนี้เลย จากลิงที่อีโก้สูงเสียดฟ้า คิดว่าตัวเองเก่งที่สุดในสามโลก จนยอมรับการนำทาง แล้วก็เรียนรู้ที่จะใช้อำนาจเพื่อเป้าหมายที่ใหญ่กว่าตัวเอง มันสะท้อนชีวิตจริงของคนวัยทำงานมาก ๆ เลยนะคะ ที่พอเริ่มมีตำแหน่ง มีความสามารถอีโก้มันก็มักจะพองโตขึ้นมาเงียบ ๆ โดยไม่รู้ตัว
จริงครับ เพราะเก่งขึ้นหรือสำเร็จอะไรบางอย่าง ความยโสโอหังมันมาง่ายมากจริง ๆ บทเรียนนี้เตือนใจได้ดีเลยครับ
สอง ก็คือพลังของความอดทนและไม่ยอมแพ้ค่ะ ลองนึกภาพการติดอยู่ใต้ภูเขา ห้าร้อย ปีดูสิคะ หรือการเดินทางที่ต้องฝ่าฟันอุปสรรคปีศาจสภาพอากาศสารพัดเป็น สิบ สิบ ปี
นานมาก
มันคือบทพิสูจน์ของวิริยะ หรือความมุ่งมั่นที่ไม่ย่อท้อ ไม่ว่าสถานการณ์จะเลวร้าย หรือดูเหมือนจะไม่มีหวังแค่ไหน ถ้าเรายังไม่หยุดพยายาม โอกาสมันก็ยังมีเสมอค่ะ
เหมือนเป็นการบอกว่า ความล้มเหลวหรือการรอคอย มันไม่ใช่จุดจบเสมอไป แต่มันคือส่วนหนึ่งของกระบวนการเรียนรู้และเติบโต
สาม คือปัญญากับคุณธรรมต้องด้วยกัน อันนี้ก็สำคัญมาก เห้งเจียมีปัญญาล้ำเลิศมาก ๆ แต่ถ้าไม่มีมงคลรัดเกล้าหรือการนำทางของพระถัง ปัญญานั้นก็อาจสร้างปัญหาได้
ครับ
ในชีวิตจริงก็เหมือนกันค่ะ ความเก่งความฉลาดมันต้องถูกนำทางด้วยหลักการที่ถูกต้อง ด้วยความเมตตา ไม่เช่นนั้นมันอาจจะกลายเป็นความฉลาดแกมโกง หรือทำร้ายคนอื่นโดยไม่รู้ตัวได้
ข้อ สี่ล่ะครับ
สี่ คือไม่มีใครสำเร็จได้ด้วยตัวคนเดียว หรือ no man is an island นั่นเองค่ะ แม้จะเก่งระดับเทพอย่างเห้งเจีย ก็ยังต้องพึ่งพาศิษย์พี่ศิษย์น้องอย่างโป๊กายซัวเจ๋ง แล้วก็ม้าขาว ที่มีทั้งจุดเด่นจุดด้อยต่างกันไป เพื่อให้ภารกิจมันลุล่วงไปได้
บทเรียนเรื่องทีมเวิร์กเลยนะครับเนี่ย การเห็นคุณค่าของความแตกต่างหลากหลาย
ใช่ค่ะ และ ห้า ก็คือการเติบโตเกิดจากการเรียนรู้จากความผิดพลาด การเดินทางของเห้งเจียไม่ใช่แค่การผจญภัยภายนอก แต่มันคือการเดินทางภายในเพื่อขัดเกลาตัวเอง เขาเรียนรู้ความเมตตา ความอดกลั้น ความรับผิดชอบ ผ่านการเผชิญหน้ากับปัญหา แล้วก็ผลของการกระทำของตัวเอง จากลิงที่ใจร้อนหุนหันพลันแล่น ก็ค่อยๆ สุขุมขึ้น รอบคอบขึ้น
สุดท้ายอาจจะเป็นเรื่องการหาความสมดุล ระหว่างเป้าหมายส่วนตัวกับเป้าหมายส่วนรวมหรือเปล่าครับ คือตอนแรกเห้งเจียอยากเป็นอมตะเพื่อตัวเอง อยากยิ่งใหญ่เพื่อตัวเอง แต่สุดท้ายเขาพบความหมายที่แท้จริงในการใช้อำนาจและความสามารถเพื่อช่วยเหลือผู้อื่น เพื่อบรรลุภารกิจที่ยิ่งใหญ่กว่าเดิม
ถูกต้องเลยค่ะ บทเรียนทั้งหมดนี้มันยังคงเอ่อ relevant มาก ๆ กับชีวิตคนยุคปัจจุบัน โดยเฉพาะในช่วงวัย สามสิบสี่สิบ ที่อาจจะกำลังมีพลัง มีความสามารถเต็มเปี่ยม แต่ก็ต้องเจอกับความกดดัน ความคาดหวัง แล้วก็คำถามเกี่ยวกับทิศทางของชีวิต เยอะแยะไปหมดเลยนะคะ
การเจาะลึกเรื่องราวของเห้งเจียวันนี้ทำให้เห็นภาพชัดเลยนะครับว่า เขาไม่ใช่แค่ซูเปอร์ฮีโร่ในตำนานที่เราเคยดูในหนัง หรืออ่านการ์ตูน แต่เป็นเหมือนกระจกสะท้อนการเดินทางภายในของมนุษย์เราทุกคนเลย ที่ต้องต่อสู้กับด้านมืดในใจตัวเอง ต้องเรียนรู้พัฒนา แล้วก็ค้นหาว่าอะไรคือสิ่งสำคัญที่สุดในชีวิตจริง ๆ
ค่ะ เรื่องราวของเขาชวนให้เรากลับมาตั้งคำถามกับตัวเองเหมือนกันนะคะว่า พลัง ความสามารถ หรือเสียนในตัวเรานั้น เรากำลังใช้มันไปในทิศทางไหนกันแน่ อะไรคือมงคลรัดเกล้า หรือหลักการที่เรายึดถือเพื่อนำทางพลังเหล่านั้นอยู่
หรืออาจจะลองมองในมุมนี้ก็ได้กับว่า ปีศาจหรืออุปสรรคใหญ่ในชีวิตเราตอนนี้คืออะไร แล้วเราจะนำปัญญาที่เฉียบคมแบบเห้งเจีย มาผนวกกับศรัทธา หรือความเชื่อมั่นในสิ่งที่ดีงามแบบพระถังซัมจั๋งเพื่อก้าวข้ามมันไปได้อย่างไร อืม เป็นคำถามทิ้งท้ายที่น่าจะจุดประกายให้ไปคิดต่อกันได้นะครับ
ถ้าคุณชอบเรื่องราวนิทานแบบนี้ อย่าลืมกดติดตาม nithaninlife เล่าชีวิตในนิทานด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ